สวัสดีค่ะ โค้ชจันมา จะไปเก็บค่า ปลาร้านะคะ วันนี้ หลังจาก coaching น้องๆที่ ต้องการ แล้วก็หาสามีฝรั่งใน แฟนเพจนะคะ อยู่ในช่อง Power of Love Club นะคะ จันมาทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ วันนี้มันหยุดก็ ไปเก็บ ค่าปลาร้านะคะค่าปลาร้าค่าซอสแล้วก็ อะไรอีกอะ่ะมันเยอะนะที่ฝากเขาขายนะคะคืออะไรที่เป็นออนไลน์น่ะจันมา เออมาร์คทองคำด้วยนะคะ ไปเก็บค่ามาร์คทองคำด้วยฝากขายที่ร้าน ก็คือว่า ตอนนี้ออนไลน์นะคะ สามารถขายของได้ทุกชนิดนะคะไม่ใช่ ขายอย่างเดียวเพราะว่า เราต้อง ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ <laughs> จันมาสวยขึ้นทุกวันเลย เพื่อนๆบอกจันมา โค้ชจันมามาดามจันมา สวยขึ้นทุกวันเลย นะคะก็โอเคขอบคุณขอบคุณมาร์คทองคำด้วยที่ทำให้จันมาสวย แล้วก็ เออไม่ต้องไปโบท็อกไม่ต้องไป ขีดอ่ะฉีดหน้าให้มันตึงนะแค่ มาร์คทองคำเอาอยู่แล้วนะคะเอาอยู่แล้วจริงๆ อือฮึ ก็คือเพื่อนๆที่รู้จักจันมาก็ไม่ได้ไปเสริมอะไรที่ไหนค่ะก็ใช้มาร์คทองคำแปะหน้าไปนะคะแล้วก็ขายได้ด้วยขายจากหน้าตัวเองนี่แหละ อืม คนไหนชอบก็ซื้อคนไหนชอบก็ขายคนไหนชอบก็ใช้คนไหนชอบก็สวยแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องไป ตอนแรกๆก็คิดอยู่นะเอ๊ะทำไมเขาไม่ซื้อของดีอะทำไมไม่มีใครซื้ออะไรอย่างเงี้ยคิดนะคิดนะแต่พอมาจริงๆแล้วเอ้ยไม่เห็นจะเป็นต้องขายอะไรแบบนั้นแล้วก็ คนไหนอยากสวยก็ซื้อแค่นั้นเองเออขายง่ายๆใครอยากซื้อก็สวยแค่นั้นเอง อือฮึ ก็ ไป อือฮึกำลังเลี้ยวรถนะคะอัดวิดีโอไปด้วย มันอยู่ในบ้านนี่แหละ ไม่ได้ไป อะไรที่ไหน เดี๋ยวถ้า เออ อ่ะขอไปก่อนเย่ขอไปก่อนนะคะก็จะไปตามป่าตามดงเดี๋ยวจะให้ดู ว่าป่าดงที่จะมาทำที่จะมาจะไปอ่ะเป็นยังไงเพราะว่าจะไปเช็คอ่าน้ำไอ้นั่นด้วยน้ำอะไรอ่ะ น้ำห้วยน้ำคลองเดี๋ยวให้ เออเนี่ยไปอย่างเงี้ย ไปตามป่าไปลัด คันทรีไป ไปเช็คดูว่าพรุ่งนี้เนี่ย สามีเขาจะไปเล่นน้ำด้วย โอเค ก็เป็นอะไรที่แบบวันนี้เหมือนจะฝนจะตกเนาะ เมื่อวานน่ะฝนฟ้าแลบฟ้าร้องก็ไม่เห็นฝนตกไหม ตกที่อื่น อืม นี่จันมาก็ไปตามป่าตามดงนี่แหละค่ะ ให้ดูบรรยากาศ เพราะว่าจันมาถ้ารอเงิน YouTube อย่างเดียวนะจันมาไม่ได้กินเงิน YouTube แล้ว อ่าฮะ <laughs> ก็เลยต้องใช้ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ โอ้ย เอาเด็กแล้ว อือฮึ เนี่ยค่ะ <laughs> กลับมาอีก นี่แหละตามป่า ขับรถไปตามป่า อ่าฮะ ก็หาซื้อบ้านไปด้วยแหละค่ะ เดี๋ยวให้ดู จะสวย ไปค่ะ ทำ YouTube ก็สนุกดี อืม สนุกดีได้เพื่อนเยอะ เพื่อนดีๆก็มี เพื่อนที่เราไม่ชอบใจก็มี คนไหนไม่ชอบใจเราก็ไม่ต้องคบ แต่ส่วนมากจะมาจะคบได้หมดแหละ อืม ส่วนมากจะมาจะคบได้หมดแหละ นี่คือเป็น country country นะคะ มาจะหาซื้อบ้านด้วยก็ ไม่ใช่บ้านไม่ใช่เจอแล้วซื้อเลยนะ มันก็ต้องหาไปเรื่อยๆ ถูกใจเราอะค่ะ ให้รถให้รถเล็กไปก่อนแล้วก็จอดให้รถเล็กผ่านไปก่อน เออเพราะทางมันแคบ อืม ก็มีการ ปิดธงชาติ <laughs> เนี่ยนะคะ ก็มี ยู พี เอส ถึงด้วยนะ บริษัท ยู พี เอส ถึงป่าถึงดงด้วยนะคะ ทุกที่เลย ยู พี เอส ผู้ชายคนนี้เห็นตั้งนานแล้วเห็นหลายปีแล้วขับรถ ยู พี เอส มีสะเดาป่าด้วยเนาะ น่ากินใช่ไหม ใช่สะเดาป่าไหมเหรอ <laughs> กินไป <laughs> ไม่ไหวด้วยจันมา สมัยก่อนก็ไปหาผักป่ากับเพื่อนแถวนี้แหละ สมัยก่อนน่ะ รั้วไม้แบบนี้ไม่ชอบเลย เพราะว่า ถ้ามัน หักก็ซื้อทั้งแผ่นเลย จันมาชอบรั้วเหล็กมากกว่า บางคนรักหมาก็ไม่เอานะคะ รั้วเหล็ก รั้วเหล็กเป็นอะไรที่หมา ลอดไปได้ อืม เนี่ยหมู่บ้านก็ ถางป่าแถวเนี้ย อยู่ในป่าก็ต้องมี stop sign นะคะ ก็เขียนคำว่า stop ก็ต้องหยุดนะคะ ใครมาก่อนไปก่อน ใครมาหลังไปหลัง <laughs> จะมาอธิบายพร้อม นี่ โอ้ยวันนี้นึกอยากกินอะไร นึกอยากกินหอยนางรม มีตำรวจด้วยนะเนี่ย เห็นไหม เออ ข้างทาง เนี่ยค่ะ บ้านน่าอยู่บ้านใหญ่มาก บ้านสวย แต่เสียภาษีเยอะมากเลย แต่ละบ้านแต่ละหลัง เอ้ย ก็เป็นอะไรที่เนี่ย บ้านเพื่อนลูกก็อยู่แถวๆนี้แหละ ก็ตามดูสามีก่อนว่าสามี จะ ซื้อบ้านแบบไหน อือฮึ บ้านสวย ก็อีกประมาณสองนาทีก็จะถึงสิบนาทีนะ จะมาก็จะปิดวิดีโอก็จะฝอยๆไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ เออ มีคนถามว่าจะมาทำไมคืองามแท้เดี๋ยวนี้แม่เออ คนเราเนาะก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะก็อยากสวย ก็อยากสวยเนาะแก่แล้วห้าสิบปีแล้วก็อยากสวยเนาะก็ได้มาร์คทองคำนี่แหละได้ ขายได้เงินด้วยกำไรด้วย แล้วก็เอาไปเงินไปทำบุญด้วยให้พี่สาวด้วย คือแบบ เงินมันก็ไหลไปหลายๆทางอ่ะเนาะเนี่ยเป็นอย่างนั้น อืม เพื่อนๆก็ รอกินหมูกระทะ <laughs> รอกินหมูกระทะไม่พอรอกินอะไรอีกนะ รอกินพิซซ่า เออ <laughs> เอ้ย แต่ละคน เพื่อนใน YouTube นี่แหละค่ะ <laughs> ก็ไปก็ส่งเงินให้กันไปเนาะอย่าเอาคนเดียวทำบุญเยอะๆเรายังทำได้เนาะเพื่อนๆค่ะ ก็ส่งเงินให้เพื่อนกินหมูกระทะอะไรเราจะได้มีแรงบันดาลใจ เพื่อนๆจะได้มาดูเรา <laughs> เพื่อนกันจริงๆนะเป็นเพื่อนกันทาง YouTube แล้วก็ เป็นอะไรที่ทำไปทำมาแล้วก็อยู่บ้านใกล้กันนั่นแหละ แต่ละคน พอพูดไปพูดมาอ้าวเรารู้จักญาติกันอีกอ้าวทำไปทำมาก็ เออ ญาติกันนี่เอง อยู่ในป่าในดง มา มาเจอหน้ากันอีกเฮ้ยจันมามันสดใสมากเลยนะจันมานี่นะมันเป็นอะไรที่น่ารักที่สุดเลยคุยกับบรรดาแฟนๆเนาะ ก็มีแต่สิให้ร้องเพลงแฟนๆก็ได้โอ้ยเนาะกันจันมาก็ลืมข้าวร้องแล้วดิเพราะว่าอย่าง ห้าสิบปีแล้วกะ มันลืมเด้ ถ้าร้องได้แต่คาราโอเกะอยู่ร้องได้อยู่ โอ้ยสดใสมากเลยมาทางเนี้ยมันมีแต่ต้นไม้ มีน้ำนำเออ นั่นแหละค่ะ ก็ สะดวกสบายหูสบายตานะมันอยู่แถวคันทรีดูมีวัวด้วยวัวนี่วัวเห็นนะวัว นี่มีงัวด้วยนี่เออ วัว นะคะ โอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ก็สาระก็คือได้คุยได้สนุกกันนี่แหละพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ